สวัสดีครับ อยู่กับคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมินะครับ วันนี้ครบกำหนด สามวัน สามคืน เราจะมาทำการตัดใยเห็ดฟางกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเปิดประตูโรงเรือนก่อน เปิดฟังพูดหน่อยนะ เปิดประตูโรงเรือนสองฝั่งนะครับ แล้วก็ จั่วหน้าหลัง วันนี้ตัดตัดใยสองโรงเรือนครับ เปิดจั่วน้ำอืมกินแก๊สเปิดแล้วอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นแก๊สเยอะเลยนะปล่อยก่อน ยืนหน้าโรงเรือนไม่ได้เลย เพราะว่าหายใจไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวไปเปิดโรงที่สองต่อ โรงที่สองก็เหมือนกันนะครับ โรงที่หนึ่งจะเป็นเลี้ยงใยสี่วันเลยนะครับ เพราะว่า อ่ารอตัดพร้อมโรงสอง โรงสองเนี่ยจะเป็นสามวันสามคืนพอดี ก็เปิดประตูครับ แล้วก็เปิดฝากระปุกจั่วเหมือนเดิม นี่ต้องเอาบันไดมาขึ้นนะ เอาเก้าอี้มาขึ้น เพราะว่าไม่ถึงนะครับ ปีนให้นะ อ่ะเรียบร้อย เปิดทิ้งไว้แบบนี้สักประมาณ สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวค่อยมาเข้าไปดูเส้นใยแล้วก็ตัดใยต่อไปครับ อ่ะนี่คือเส้นใยของเพชรพญาแลของเราครับ นี่นะครับ ก็หลังจากที่เรา หว่านเชื้อไปลงนี้สี่วัน ก็เส้นใยเดินดีนะครับ เส้นใยเป็นลักษณะเดินกินวัสดุเพาะ ลงข้างล่างนะครับ เส้นใยจะไม่ฟูขึ้นข้างบนมาก เนี่ยนะครับ อันนี้ให้ดูชั้นกลางนะ เส้นใยแบบนี้จะตัดง่ายนะ ก็ เห็ดก็จะเกิดดีด้วยนะครับ แล้วก็ ดูแลง่ายนะครับ เวลา เป็นดอกขึ้นมาเนี่ย เขาจะตั้งเป็นดอกใครดอกมันเลย แล้วก็กากมันเราใส่ไว้ หนาสักหน่อยนึง ก็จะได้ความร้อนที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะกากดินกับแป้งนะครับ หลายคนถามว่าทำยังไงเห็ดดอกจะขาว เห็ดดอกจะขาวได้ความร้อนวัสดุเพาะต้องพอ ถ้าเป็นกากดินเนี่ย ถ้าเศษมันมันน้อย คุณก็ต้องใส่ให้หนาขึ้น แล้วก็ ตบชั้นเพาะให้ แน่น นะครับ ตบชั้นเพาะให้แน่น อ่ะ อ่ะเปิดขออนุญาตเปิดแฟลชก่อน มาดูเส้นใยกันชัดๆนะครับ เส้นใยก็จะประมาณนี้เต็มชั้นเลย เนี่ยนะครับ เส้นใยก็จะประมาณนี้เต็มชั้น ลักษณะเส้นใยเห็ดที่ดีนะครับ ก็จะมี ลักษณะเส้นที่ ไม่เป็นฝอยมากนะ แล้วก็ มีความเรียงตัว ของเส้นใยไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ ความชื้นของเส้นใย มีละอองน้ำติดนะครับ มีละอองน้ำความชื้นติด นี่แสดงว่า ใช้ได้ ลักษณะเส้นใยจะไม่มีราขาวหรือราอื่นกวน เข้ามาในโรงเรือนกลิ่น สภาพภายในโรงเรือนต้องปลอดโปร่ง ไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับหรือกลิ่นวัสดุเพาะที่ไม่สมบูรณ์นะ แบบนี้ครับ อันนี้เราก็จะเปิดไว้แบบนี้ประมาณชั่วโมงนะครับ หรือจะเปิดนานกว่านั้นก็ได้ เพราะว่าคืนนี้หลังจากที่ตัดใย หลังจากที่ตัดใยผมจะไม่ปิดโรงเรือนนะครับ ผมจะไม่ปิดโรงเรือน ผมจะเปิดไว้แบบนี้เลย พรุ่งนี้ผมค่อยจะมาปิดนะครับ ตอนเช้า รูระบายอากาศเปิดไว้เลย ประตูโรงเรือนหลังจากตัดใยแล้วเปิดไว้เลยเนาะ ก็อันนี้คือวิธีการดูแล ไปดูโรงที่สองกันครับโรงเรือนที่สองนะครับ อันนี้ก็ตีแปลงเพาะไม่เต็มชั้นนะครับ โรงเรือนที่สอง เส้นใยก็เดินดีนะครับ กลิ่นของกากมันมีความหืนหน่อยๆนะครับ หายใจเข้าก็จะรู้สึกว่ากากมันมันมีความหืนหน่อยๆ เพราะว่าโรงนี้อบแค่นะ อบแค่ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด องศานะครับ แต่ยืนระยะเวลาประมาณ สี่ชั่วโมง ดันได้ไม่ถึง หกสิบ นะครับ แก๊สหมดก่อน ก็สิ่งที่มันบอกคือว่า อาจจะเกิดราขาวไวกว่าโรงที่หนึ่งนะ อ่า นะครับ แต่ถ้าวัสดุเพาะเราหมักได้ดีนะครับ เราระบายอากาศได้ดี โอกาสที่จะเกิดราขาวมันก็จะลดลง เส้นใยก็ถือว่าดีเหมือนกันครับ สภาพอากาศข้างในถือว่าพอใช้ได้ ใช้ได้นะครับ เปิดอากาศระบายแบบนี้ ก็สามารถช่วยได้นะครับ สำหรับการอบโรงเรือนไม่ถึง หกสิบ องศา เราก็จะใช้หลังจากการตัดใยเนี่ย เปิดระบายอากาศให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เขาไล่อากาศเสีย แก๊สเสียที่อยู่ในชั้นเพาะเนี่ย ออกไปให้เยอะที่สุดนะครับ หลังจากเราหมักเข้าไปหลายๆวันแล้ว เรารู้สึกว่าแก๊สเสียหรืออากาศเสียในโรงเรือนมันหายไปแล้ว เราค่อยเปิดปิดประตูหน้าหลังตามปกตินะ ก็จะช่วยได้นะครับ ในระดับค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อ่า หลักการนะครับในโรงนี้ที่ผม บอกก็คือว่า ชั้นเพาะกว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ผมตีแปลงชั้นเพาะกว้างออกแค่ หนึ่งจุดสอง เพราะว่า เรื่องหลักของกระจาย ความร้อนบนชั้นเพาะนะครับ และการลดอุณหภูมิในโรงเรือนด้วยนะครับ ถ้าปริมาณกากมันมันกว้างเกินโรงเรือนเราไม่ไม่ได้ใหญ่เนี่ย สิ่งที่เราต้องเจอก็คือ อ่า สิ่งที่เราต้องเจอคือความร้อนจากกากมันจะเยอะ แล้วทำให้ความร้อน ที่มาในโรงเรือนเนี่ยค่อนข้างมาก ก็จะก่อให้เกิดปัญหาเรื่องความร้อนสะสมเยอะในกรณีวันที่แดดออก มากๆเนี่ยนะครับ มันก็สร้างปัญหาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ปริมาตรปริมาณ กากมันที่ใส่ ก็ต้องให้เหมาะสมด้วย กับปริมาตรของโรงเรือนนะครับ ถ้าในหน้า ถ้าในหน้าหนาวใส่เยอะได้ เกินกว่าปกติ ถ้าในหน้าฝนหน้าร้อน ใส่ตามปกติก็ได้ เนี่ย ถ้าโรงเล็ก ถ้าเป็นหน้าร้อนเราก็ลดกากมันลงนะครับ เพื่อช่วยลดอุณหภูมิในโรงเรือน นะครับ เนี่ย เปิดให้อากาศผ่านถ่ายเท เปิดเปิดไซเรนโรงเรือนสองให้พี่เนี่ย ทั้งหลังทั้งหลัง เอาเอาฮื้อขึ้นคือโรงแรกเนี่ย เมียนตรงตรงประตูน่ะฮื้อแล้วก็มัดให้พี่เนี่ย เมียนเอาผ้ามัดไว้รถ พี่ผ่าปะ โอ้ ขอบคุณครับ ให้ลมเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ให้ลมผ่านเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าหน้าชั้นจะแห้ง เพราะว่าเราจะลดน้ำอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ ทำไว้สองโรงเรือนนะครับวันนี้ตัดใยสองโรงเรือน เดี๋ยวพาแวบ ไปดูกองหมักอีกสองโรงเรือนซึ่ง ขอบอกก่อนนะครับสองโรงเรือนที่ให้ดูวันนี้ อ่า เป็นกากดินผสมกากแป้งนะครับกากสดนั่นแหละ อีกสองโรงเรือนนะครับที่จะเอาเข้า เนี่ยกองที่หมักๆแต่ไม่ได้คลุมผ้านะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู รุ่นโรงเรือนห้าคูณเก้าเนี่ยสองโรงเรือน อันนี้จะเป็นกากสามอย่าง ดินล้าง แล้วก็กากสด น้ำหนักโรงเรือนหนึ่งจะใช้อยู่ประมาณสี่ตันนะครับโรงเรือนห้าคูณเก้า นะโรงเรือนห้าคูณเก้า จะใช้กับ กากมัน กองนี้นะกากมันกองนี้เลย ซึ่งเป็นกากสามอย่างนะ นี่อันนี้ก็หมักไว้แล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวาน หมักแบบนี้ไม่เป็นไรหรอทำไมเห็นที่อื่นคลุมผ้า หลักการยิ่งทำเหมือนคนขี้เกียจนะครับ เพราะว่า ข้างหน้าเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ ข้างในมันระอุอยู่แล้วแหละนะครับ ผมก็เลยปล่อยว่าจะปล่อยน้ำให้ให้พอนะครับ ปล่อยน้ำให้ชุ่ม ให้ข้างในมันชื้นเปียก ให้ได้เต็มที่นะครับ แล้วให้เกิดกระบวนการย่อยสลายตามธรรมชาติเลย ผมไม่คลุมผ้านะ เนี่ยก็จะใส่สองโรงนี้แหละนะครับ โรงนี้ก็จะเสร็จแล้ว โรงเรือนที่สี่ที่เรา ก่อสร้างก็จะเสร็จแล้วนะครับ อ่า ไม่นานเกินรอ ตอนนี้กำลังเชื่อมเหล็ก เหลือประตูนะครับ แล้วก็ อ่าเหล็กอีกฝั่งนี้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ที่ใช้เป็นเหล็กถักไว้ นะครับ ไม่กี่ล็อก เนี่ยนะครับ เหล็กข้างบนบนก็ดัดเอานะครับ เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้าง <laughs> เนี่ยทางนี้อาจสูงบ้าง อันนี้ต่ำบ้างนะครับ ก็ แล้วแต่สภาวะเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องดัดนะครับ ใช้มือดัดล้วนๆเลย ก็ดู สักครู่นะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้ปริมาตรกันเท่าไหร่หรอกแต่ก็ใช้ได้ เพราะว่าเหตุผลต้องการแค่เอามาทำโครง โค้งเป็นซุ้มผ้าสแลน แค่นั้นนะครับ อาจ มีสูงบ้างต่ำบ้างนะครับ ก็ค่อยมาดูกัน หลักสำคัญในการสร้างคือทำให้มันโปร่ง ทำให้โรงเรือนมันถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็ดที่ดี โรงเรือนหนึ่งสองสามมานั้นเนี่ยตัวตัวลูกตั้งตัวเนี้ยไม่เท่ากันสักหลังนะครับ โรงที่หนึ่งอยู่เจ็ดสิบนะครับโรงแรกที่ผมพาเข้าไปดูใหญ่เลยอยู่เจ็ดสิบโรงที่สอง เจ็ดสิบโรงที่สามเจ็ดสิบห้านะครับโรงนี้แปดสิบเนี่ยเพราะว่าให้หลังคามันสูงขึ้นอีกเพราะว่า เห็ดต้องการอากาศเพิ่มนะครับเพราะว่าเราเป็นโรงเรือนใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องอากาศมันต้องเพียงพอก็เลยเพิ่มปริมาตรหลังคาโรงเรือนขึ้นไปให้สูงอีก นะข้อดีก็มีข้อเสียก็คือ อ่ามันจะอบยากหน่อย อ่าถ้าผ้าใบผุหรืออะไรผุนะครับมันก็จะ เขาเรียกว่า อ่าอุณหภูมิขึ้นยากหน่อยนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่เป็นไร อบเลยหกอ่าห้าสิบห้าขึ้นไปผมก็ถือว่าผมจับเวลาแล้ว ก็ว่าแต่หมักกองหมักให้ได้นะครับเรื่องอุณหภูมิ ถึงบ้างไม่ถึงบ้างก็แล้วแต่สภาวะแต่ถ้าอบได้ถึงหกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบอ่ะก็ดีอ่ะถ้าทำได้ก็ดีนะครับแต่บางทีมันทำไม่ได้ก็ ก็ต้องลดความเสี่ยงในกรณีอื่นให้ได้มาก นะครับที่มันจะ เกิดปัจจัยทำให้เกิดราขาว ถ้าเราอบได้ยากเราก็ต้องดูแลกองหมักให้ดี ถ้าเราดูแลทั้งกองหมักดีอบได้นะครับเห็ดเราก็จะเก็บนานๆดอกสวยเลย นะครับ นี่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  โรงที่หนึ่งนะครับ โรงนี้แหละลูกตั้งที่ผมบอกว่า ของโรงเรือนเจ็ดสิบนะครับ ตัวเนี้ย ก็จะเป็นโรงเนี่ย ที่ เห็ดออกดีมากๆเลยนะครับ ถาดเพราะมันมันแคบ หนึ่งจุดสอง อ่ะเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูการตัดใยกันต่อนะครับ ไปตัดใยกันครับ มาตัดใยกันครับ ขณะนี้เวลา หกโมงกว่าๆอ่ะมา อ่ะเปิดน้ำสายยางใหญ่เลยนะครับ นี่น้ำตัดใย น้ำจากในนานะครับ เดี๋ยวเราจะตัดให้ชุ่มเลย ลดชั้นล่างก่อนนะครับ ลดให้เปียกประมาณนี้เลย นะครับ แบบนี้ตัดง่ายครับ ชั้นบนก็ตัดประมาณนี้ อันนี้เป็นหน้าฝนนะครับ จะตัดไม่ยาก แล้วก็ ความชื้นชั้นไม่ต้องตัดเยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าชั้นเขาชื้นอยู่แล้วครับ ด้านล่างก็ลดไปนะครับ แบบนี้เลย กล้องสั่นหน่อยนะครับ พอดีถ่ายคนเดียว อันนี้ก็คือบรรยากาศหลังจากการตัดใยเสร็จ ก็จะมีความชื้น แบบนี้เลยนะครับ ก็จะ ตัดง่ายครับสำหรับเส้นใยที่เดินไม่หนา เนี่ยให้ พื้นที่เพาะของเรา มันไม่มีเส้นใยแบบนี้เลยนะครับ เวลาตัดใย ความชื้นก็ พอเรารดน้ำลงไปวันนี้เดี๋ยวเขาก็หยดลงใต้ชั้นหมด เนี่ยนะครับ เดี๋ยวน้ำเขาก็ค่อยๆหยด ชั้นเขาก็ค่อยๆหมัก ทีนี้นะครับคืนนี้ผมจะเปิด ประตูไว้แบบนี้เลยทั้งคืน พรุ่งนี้ค่อยจะมาทำการปิดประตูนะครับ โดยที่หน้าจั่ว หน้าหลังนะครับรูระบายอากาศทำการเปิดไว้ ตามปกติเลย หลังจากตัดใยแล้วก็จะให้อากาศแล้วเพื่อให้เห็ด เดิน รวมตัวจับดอกนะ หลังจากนี้ ก็เป็นการให้อากาศ ทำไมผมถึงเปิดประตูโรงเรือนไว้หลังจากตัดใย เหตุผลก็เพื่อว่า เพื่อระบายความชื้นส่วนเกินที่อยู่ในชั้นเพาะ แล้วก็ ประการที่สองเพื่อป้องกันการเดินเส้นใยใหม่ของ เห็ดที่อยู่ในวัสดุเพาะนะครับแล้วก็ เติมปัจจัยที่เห็ดต้องการก็คือ อ่าให้อากาศหรือออกซิเจนช่วยในการกระตุ้นดอก ปัจจัยที่สี่นะครับก็คือ ช่วย ไล่อากาศเสียที่มันหมักหมมในโรงเรือน ออกให้หมด ในช่วงระยะแรกเพื่อให้เห็ด ออกมาสมบูรณ์และอากาศในโรงเรือนเป็นอากาศที่ถ่ายเท และมีความบริสุทธิ์มากที่สุด เห็ดเราก็จะออกดี แต่ถ้าเราไปปิดโรงเรือนเลยนะ ก็จะอาจจะทำให้โรงเรือนของเรานะครับ หลังจากรดน้ำไปแล้วทำให้เส้นใยเดินต่อทำให้ แก๊สที่อยู่ในกากมันเนี่ยระเหยออกไม่ได้ทำให้เกิดการสะสม ทำให้เกิดราขาว นะครับ อาจทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา ทางที่ดีก็คือผมแนะนำก็คือ ตัดใยแล้วเปิดอากาศแบบนี้เลยพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราค่อยมาปิด ตอนนี้ผมก็ทำการ เปิดไว้แล้วสองโรงเรือนครับ ตัดใยเสร็จเรียบร้อยสองโรงเรือน โรงเรือนสีฟ้าเนี่ยนะครับผมอบได้หกสิบห้าองศา ทีเนี้ยโรงเรือนตัวเนี้ยนะครับฟ้าขาวเนี่ย ผมอบได้ห้าสิบเจ็ดองศาประมาณสี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้น กลิ่นกากมันก่อนที่จะตัดใยโรงเรือนนี้นะครับจะมีความฉุนของกากมันอยู่หน่อยๆถ้าเราไปปิดโรงเรือนปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการสะสมแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์นะครับในโรงเรือนเพราะฉะนั้น ในค่ำคืนนี้เราก็ต้องเปิดแบบนี้เลยเปิดประตูหน้าหลังเปิดจั่วแบบนี้เลยหลังจากรดน้ำตัดใยเพื่อให้แก๊สที่มันอยู่ในกากมันที่มันหลงเหลือที่มันลอยเป็นอากาศเสียเนี่ยมันระบายออกมาให้หมดนะครับ เพื่อจะช่วยลดปัญหา เรื่อง อ่า เชื้อรารบกวน แล้วก็เป็นการเติมอากาศดีด้วย เนี่ยครับ พอผมรดน้ำไปเปิดอากาศไปเนี่ย รู้สึกเลยว่ากลิ่นในโรงเรือนเนี่ยจากที่เคยเหม็น อ่า จากที่เคยเหม็นกลิ่นคาร์บอนไดออกไซด์ กลิ่นแอมโมเนีย หรือกลิ่นแก๊สจากมันเนี่ย หัวมันเนี่ย มันหายไปแล้วนะครับ มันหายไปแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นเรื่องการอบอุณหภูมิถึง หกสิบ ไหมเนี่ย ผมไม่ค่อยจะซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละหนึ่งแหละ ปลอดผม ผมปักไว้ข้างล่าง เนี่ยนะครับ ผมปักไว้ด้านล่าง นี่ขึ้นข้างไปข้างบน ปลอดผมจะอยู่ระดับประมาณชั้นที่หนึ่ง ถ้าชั้นที่หนึ่ง ห้าสิบห้า องศา แสดงว่าด้านบนเนี่ย ไม่ต่ำกว่า หกสิบ แน่นอน เพราะว่าความร้อนมันจะลอยขึ้นด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันสุดวิสัยในการอบจริงๆ ก็เริ่มจับเวลาตั้งแต่ ห้าสิบห้า องศาขึ้นไปก็ได้ แต่กระบวนการหมักของคุณต้องสมบูรณ์นะ ไม่ใช่ว่าผมบอกหมัก อ่า อบ ห้าสิบห้า องศาได้ แต่ไม่ได้หมักกากมัน กากมันหมักไม่สมบูรณ์ หรือใส่ยูเรีย หรือใส่สิ่งที่มันเป็นของเสียไปในวัสดุเพาะเยอะเนี่ย มันก็เกิดแก๊สเกิดอะไรขึ้นมาเยอะ มันก็เป็นราขาวได้เหมือนกัน อีกประการหนึ่งมันอาจจะหมักสมบูรณ์ แต่ว่าโรงเรือนของคุณมันไม่ถ่ายเทอากาศได้ดี มันก็เป็นปัญหาเรื่องรามากวนอีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆโฟกัสไปทีละจุดทีละเรื่องนะครับ เพื่อหาสาเหตุในการแก้ปัญหา อ่า เรื่องการเพาะเห็ดโรงเรือนนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะฮะ ฟ้าครึ้มฟ้ามืดเลย อ่า หมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เรื่องการตัดใย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาปิดโรงเรือน แล้วก็ให้อากาศตามปกตินะครับ ถ้าแห้งก็รดน้ำนะ ถ้าแห้งก็รดน้ำ ถ้าไม่แห้งก็ไม่รดนะครับ ให้น้ำมากน้ำน้อย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ เรื่องของการดูแลต่อไป แต่ทางที่ดีการเพาะเห็ดไม่ควรรดน้ำเยอะนั่นแหละครับ ไม่ควรรดเยอะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับดอกและความชื้น ความร้อนในวัสดุเพาะนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่กับเทคนิคในการดูแลของแต่ละคนด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวติดตามใน อี พี ต่อไป มีเรื่องราวดีๆมาให้ฟังกันทุกเดือนนะ ก็เอาไปปรับใช้กันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปกับบรรยากาศฟ้าฝนในช่วงหน้าฝน สวัสดีครับ